สวัสดีค่ะ หมอไก่ พ.พาทินีนะคะ เมื่อวันเวลามีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ดวงดาวในจักรราศีก็ย่อมมีการโยกย้าย ส่งผลทำให้ดวงของทุกราศีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับ3ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ขอให้คุณอดทนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ ขอให้พ้นเดือนตุลาคมนี้ไปได้ รับรองว่าดวงชะตาของคุณจะพุ่งรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยค่ะ3ราศีที่ว่ามานั้นจะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ราศีแรกคือชาวราศีเมษค่ะ ถ้าพ้นเดือนนี้ไปได้ดวงของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ เหตุเพราะว่าราหูค่ะที่มีการโยกย้ายออกจากดวงชะตาของคุณนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับการยกภูเขาลูกใหญ่ออกจากอกค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษเจอกับทั้งอุปสรรค เจอกับทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ พอราหูได้มีการโยกย้ายออกไปแล้ว ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ แต่ในช่วงนี้ราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายออกจากดวงชะตาของคุณนะคะ เลยอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าพ้นเดือนตุลาคมนี้ไปได้ รับรองว่าดวงของคุณจะดีขึ้น อุปสรรคปัญหาจะไม่มากวนใจอย่างแน่นอนค่ะ ราศีต่อมาคือชาวราศีกุมค่ะ ขอให้คุณอดทนอดใจอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้ดวงของคุณจะดีมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์อย่างเต็มที่เลยนะคะ หากคุณทำงานประจำและทำงานเสริมไปด้วยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะส่วนใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะ ในช่วงเดือนหน้าค่ะ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้ทำกำไรจากธุรกิจจากการค้าขายของคุณค่ะ ขอให้คุณลงมือลงแรงขยันเต็มที่นะคะ รับรองว่าขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือ ชาวราศีมีนค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ซึ่งการที่ราหูมีการทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่ชาวราศีมีนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ แต่เนื่องจากราหูเพิ่งจะมีการโยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณได้ไม่นานนะคะ ก็เลยทำให้ในช่วงนี้ค่ะ ชีวิตของชาวราศีมีนอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณรำคาญใจบ้างนะคะ แต่ถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ ชีวิตของคุณจะลงตัวและราบรื่นมากกว่านี้แน่นอนค่ะ หมอไก่ขอเอาใจช่วยทั้ง3ราศีนี้นะคะ ถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้เมื่อไหร่ รับรองว่าดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ